เอาละครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมออโต้ ซึ่งวันนี้ ไม่รู้ว่าจะสปอยยังไงก็ตามในคอมเมนต์น้องๆเลยนะ วันนี้ เราไม่เชื่อจริงๆว่า เรานั้นจะมาสปอยเรื่อง เกี่ยวกับคนหนึ่ง ที่เขานั้น ชอบทำเป็นนักเลงเหมือนตลอดเวลา เขาจะสามารถรอดจากไอ้พวกนักเลงที่ชอบแกล้งคนอื่นได้หรือไม่ ติดตามชมได้ใน พวกนักเลงสอง เริ่มเรื่องมาในรถบัสแห่งหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งนี้ มีพวกเขามาเป็น ว่าไอ้แก๊งพวกนี้มันมาเยอะจริงๆ คือทราบสาเหตุก็คือมันมาเยอะนะ เออ ไอ้พวกนักเลงชอบมาเยอะ จะมีตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ในละครนี้ ผมบอกไปให้ว่า น่าจะจำตัวละครตัวอื่นได้นะครับ ซึ่งขนาดนี้นะครับ มีตัวละครเยอะมาก มีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามคนนี้ว่า เป็นไงบ้าง แต่ว่ากลับบ้านได้นะครับ คือ คือจะ จะเอายังก็ต้องเดินไปนะ ขนาดนี้นะครับ เขายังใจดีแต่ว่าเตะกระเป๋าเฉย ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ชอบเตะกระเป๋าอย่างเดียว คือว่า เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆ ถ้าชอบเตะเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คือ เอาจริงๆนะ คือไอ้พวกนักเลงเนี่ยมันชอบมาวางมาเหยียบกระเป๋าเนี่ย โอ้โห ไม่รู้มีกี่คนนะครับ หนังเรื่องนี้มันเป็นแค่เป็นเรื่องนะครับ สร้างเรื่องขึ้นมา เด็กคนนี้เขาสงสารมากว่า แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก จะต่อยไอ้คนนี้ไปแล้ว แต่ว่า ทำหน้าแปลกๆก็คือ จะทำให้แบบว่ามัน ชั่วจริงๆ จะเอาแว่นตาไปคืน แต่ว่า เขาบอกว่าโอเคก็ได้ แต่ว่าขณะนี้ ตีแล้วนะครับ ไอ้พวกนักเลงที่ชอบทำคนอื่นเดือดร้อน แต่ตอนนี้ไอ้พวกไอ้ตัวใหญ่ๆนี่จะชอบตีนะฮะ ตียัดเข้าไปอีกนะครับ อ้าว ทีนี้ เอ่อ ไอ้พวกที่นักเรียนเขา เขาก็โมโห โจรต่อยเป็นสองตัวเลยนะฮะ โอ้โห แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ต่อยตัวเดียว มากับเพื่อนของเขา ว่าเขานั้นช่วยได้ ไอ้พวกนักเลงนี่งงไปหมดแล้วนะครับ ว่าไอ้ทำไมมันมีเพื่อนมาช่วย เพราะว่าสาเหตุที่จะไปตีเพื่อนเขานั้น ตอนนี้ตีอย่างเมามันเลยนะฮะ ทั้งตีตัวใหญ่ ทั้งตีผู้หญิง แตกต่างกันไป อย่างนี้ก็ง่าย จากหลังจากที่เหตุการณ์นี้ตีอย่างรุนแรง หลังจากว่า ทำให้แบบว่า เออ มันมี มีข้างหลังมายังมาต่อยเขาอยู่เลยนะฮะ จนสลบไปนิดนึง แต่ว่าต่อยผู้หญิงคนนี้ล้มหงายอีกแล้ว โอ้ย จะรอดหรือไม่รอดวะเนี่ยคลิปนี้ ตัวใหญ่ๆเนี่ยจะมาชอบจะทำคนเมื่อกี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งสาเหตุจริงๆแล้วก็คือ ตอนแรกนึกว่า มันจะไม่แล้วจะไม่ทันแล้วนะฮะไอ้พวกนักเลงเนี่ยสามารถจับ จับที่พวกนั้นต่อยได้ แต่ว่าเออ อันนี้มันไม่ใช่คนละคนกันแล้วนะฮะ หลังจากว่าไอ้พวกนักเลงนี่เยอะจริงๆเขาไม่ต้องเยอะไปด้วย หลังจากว่ามีมันจะมีอีกคนหนึ่งที่มาช่วยเขาอยู่นะฮะ คือไอ้ไอ้สองคนนี้แหละมามันอยู่มันก็มาอยู่นี่เหมือนกัน แต่เขานั้น จะมาต่อยนะฮะ โอ้โห มีเพื่อนก็เยอะเลยเนี่ยแต่ว่ามันจะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าไอ้คนหนึ่งที่มันมาในชุดขาวเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนเหมือนมันอีกนะ เพราะว่า ไอ้พวกที่มามาตีพวกเขานี่ เพราะว่าเขาเป็นนักเลง ก็จะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไอ้ชุดขาวนี่ตีต่อยกันแล้วนะฮะโอ้โหต่อยไป ตอนนี้มันเริ่มจะไม่ดีแล้วเพราะว่าเขาชอบมาเป็นนักเลง และ แต่ว่าไอ้ข้างหลังเนี่ย มันมีมันมีคนลุกขึ้นด้วยนะอืม ถ้าเจอของดี อืมต่อยนัดเดียวหงายไปเลย เพราะว่า พวกมันก็งงอีกแล้วนะแต่ว่า ทีนี้เริ่มจะต่อยกันแล้วต่อยไปคนนึงนะฮะ ต่อยไปสุดท้ายเนี่ยต่อยให้มันเยอะแยะไปหมดล้มไปสองคนแล้วนะ เหลืออีก คนนึงเนี่ยทำหน้าตาเหมือนแปลกเพราะว่า ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันชอบทำเป็นเหมือนคน ไม่มีสุภาพเลยนะ บางทีก็
เก๋าเก๋า
มาทำเป็นเก่าอยู่ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมจะมาสปอยนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ย มันชอบทำอะไรตอนอยู่โรงเรียนนี้มันมันมีคนแกล้งหรือว่าอันนี้มันแค่เกมนะฮะเกม Roblox เท่านั้น หลังจากเหลือคนเดียวสุดท้ายนั้น แต่ว่า ไอ้พวกนี้ ก็ยังมากระชากเขาหลงหลงหงายไปเลย <laughs> โอ้โห ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าไอ้พี่แกเนี่ยจะต่อยแรงขนาดไหนเอาไม่อยู่เลยนะฮะ เพราะว่าไอ้พวกนักเรียนเนี่ยยังมันยังมีอยู่นะครับ ไอ้ฝั่งนึงมีอยู่ข้างหลังใช่ป่ะแล้วตอนนี้แบบว่า อืมผมไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ว่า ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย มันจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่ได้รู้ ผมก็บอกว่า ไอ้พวกที่แบบว่ามันยังไม่ตายใช่ป่ะแล้ว แค่มันสลบแต่ว่าไอ้ชุดเขียวเนี่ยชอบต่อยนะ ไม่รู้ว่ามันกวนตีนชิบหายแต่ตอนนี้เขาเริ่มจะพยายามต่อสู้แล้วนะฮะ เอาจริงๆไอ้นี่เนี่ยมันก็รัวต่อยนัดเดียวร่วงเลยนะฮะ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันคือมึงลบไปแล้วเชียวแต่ว่าเขาเริ่มโมโหแล้ว ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ต่อยเขานั้นถอยไปเลยนะฮะอืมไม่รู้จะช่วยยังไง ทำหน้าเศร้าไปเลย ขณะนี้เริ่มจะมีเหตุการณ์แล้วนะ ไอ้พวกสองคนเนี้ยจะมาต่อยเขาอย่างเดียว แต่ต่อยล่วงเขา ไอ้ชุดเขียวเนี่ยมึงจะตียังไงก็ตีไม่โดนเขาเลย มึงทำหน้าเหมือนเวอร์เลย ตอนนี้เริ่มจะ เป็นความรุนแรงแล้วนะ ดูผู้หญิงสองคนนี้นะครับ แต่ว่ามันต่อยยังไงก็ไม่โดน แต่ว่าไอ้นี่นี่ มันตีไม่โดนเหมือนกัน แล้วก็เตะหลังเลย จับได้นะฮะ รอดเลยคลิปนี้
จับเข้าคุก
แต่ว่าต่อไปนะฮะ ดูสองคนนี้นะครับ เขาจะกลัวมาก ผู้หญิงคนนี้เขาเดินมา เขาจะมองสังสังเกตว่า ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้นั้นที่ต่อยเขาไม่น่าจะใช่ มันคืออะไรกันแน่ วันทีนี้เริ่มเหตุการณ์แล้ว ต่อสู้กันอย่างเมามัน แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมึงมึงจะต่อยตายห่าเลยเหรอ ไม่น่านะ เออ แต่ว่าไอ้ชุดขาวคนนี้ยังไม่ตายนะครับ มันแค่ฟื้น แต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมึงงงหมดแล้วใช่ป่ะ ไอ้คนนี้ทำหน้าตาเหมือนจำคุณลุงได้นะ จำพ่อจำอะไรได้อะเออ ตอนนี้เริ่มจะจำความคิดเห็นได้แล้ว เขาต้องจัดการมันให้ได้ คือตอนนี้เริ่มจะตีมันแล้วนะฮะ โอ้โห ต่อยนัดเดียวร่วงอีกแล้ว แต่ว่า กู กูก็เห็นนะว่าไอ้ชุดขาวเนี่ยยังไม่ตายนะ มึงแค่สลบ เออ กูก็นึกว่ามันจะอะไรได้เนี่ย อ่า เริ่มตอนนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่บอกว่าจะต้องจัดการแล้ว แต่ว่ายังไม่จบนะ ไอ้พวกนักเรียนเนี่ยจะเริ่มสลบหมดแล้วนะ
โรบ็อก
ต่อยหมดเลย ต่อย ต่อย ต่อยเข้าไป
แค่โรบัคหนึ่งล้านอ่ะ
คือว่าละครเรื่องเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ เป็นตัวหนังที่แบบว่า เขาทำเป็นเรื่อง เขาทำเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องโรงเรียนหรือว่าเรื่องโรบอกเนี่ย ทำได้ดีมากเรื่องนี้ ขอบอกไว้ให้ว่าเรื่องนี้จะรอดทุกหนังเลยนะ แต่ว่า ผู้คนนี้ยังไม่ตาย ข้างหลังอีก ไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ตายนะ มันก็แค่สลบ แต่ว่าจะมาเริ่มต่อยอีกครั้งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะทำเร็วช่วยได้ร้าย บางทีนี้กูจะเอายังไงล่ะ <laughs> เออ ตอนนี้นะครับ เริ่มจะต่อยกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมึง มึงจะตีเร็วมาก มึงจะตีพวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าไอ้คนนี้ช่วยได้นะทันนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมึงจะตีไม่ทันแหละ กูนึกว่า เรื่องจริงเนี่ยคือ มึงจะต่อยมึงก็ต่อยไปเนี่ย มึงจะต่อยท้องเข้าไป เออ มึงจะเจ็บไหมล่ะ ตอนนี้ก็เตะหน้านะครับ แต่ว่าเตะไม่ทันทีนี้ไอ้ตัวใหญ่นี่จับได้
คอยดูไอ้เสื้อน้ำเงินมันจะต่อยค่ำ
แต่ว่า คือวันมันคือสปอยนะครับ มันมันมันไม่ใช่แบบว่า มึงนี่มึงยังไม่ตายใช่ป่ะโรงเรียนเนี้ย โรงเรียนนี้มันผมชอบมีหนังเรื่องนี้มากกว่า ถ้าผมอยากทำเนี่ยก็ทำเลย ไอ้เฮียเนี่ย โยนเขาไปทิ้งเลย เออ ไอ้ตัวใหญ่นี่มันจะเริ่มโมโหอีกแล้วนะ เพราะว่า มันไม่ทันซะแล้ว เพราะว่าตอนนี้ มันเริ่มแบบว่าจะตีกันแล้วนะ ตอนเมื่อกี้นี้ ผมก็บอกว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่จะเริ่มตีแล้วนะ ไอ้คนตัวใหญ่เนี่ยคือมึงจะตีเร็วไหม ไม่เร็วนะครับ เพราะว่ามึงจะต่อยเขาอย่างดีเลยนะ เนี่ยก็ต่อยท้องเลย ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันตีได้ทัน แต่ว่าไอ้คนเสื้อแดงเนี่ย ไอ้เสื้อขาวเนี่ยมันคือว่า
พูดเท่
แล้วก็เตะไปแขนนึง โอ้โห มึง
เย็ด
แล้วก็ต่อยช่วยสองคน แค่นี้แหละมันจะต่อยเร็ว มันมีอีกคนนึงมา
พูดแรงๆหน่อย
เพราะว่าไอ้คนนึงเนี่ยมา มันมาช่วยนะ แต่ว่ามันไม่มาช่วย จำเมื่อก่อนได้ไหมฮะ ที่นี่คือเป็นบ้านของเขา คือทำเป็นนักเลงอยู่ไว้นะ เออ มันน่าจะใช่นะ อืม ไอ้เพื่อนคนนี้ทำหน้าเศร้าเหมือน เหมือนผู้หญิงเมื่อคนเมื่อกี้เลยนะ เขาจะพยายามสู้ยังไงก็สู้ไม่ไหว เห็นเพื่อนคนนั้นจะมาต่อยเขา เรื่องนี้มันจะบอกว่ามันไม่ใช่นะ แล้วก็มันยังมาต่อยต่อยอีก แล้วก็ต่อยท้องเข้าไปนะฮะ อืม ขนาดนี้มึงเป็นหนังแบบว่ามึงจะเตะ เตะแอคชั่นไปเลยเหรอ คนนี้ทำ ทำหน้าตาเหมือนจะโมโหขึ้น เขาใช้พยายามจะต่อยไอ้ตัวนี้ได้ คือมึงเนี่ยมึงไม่อยากตายทุกภาคแล้วนะ มึงก็ยังมาทำให้เขา กูรำคาญอีก เอ่อ ตัวใหญ่คนนี้ แต่ว่าไอ้ชุดขาวมึงก็ยังฟื้นอีกครั้งสองรอบแล้วนะ ตอนนี้เริ่มไม่มีแล้วก็ต้องเตะหัวไปหนึ่งที เตะหัวไปดิ
ดีดีดี
เออ ไปว่า เอ่อ อันนี้ผมสปอยคนเดียวนะ ผมไม่มีใครว่านะ เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมึงจะตีทันไหม แสดงว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่าไอ้ถูกสามคนเนี้ยตีอย่างแรงเลย แต่ว่าไอ้คนนึง มึงโดนกระชากไปแล้วนะ แล้วก็เตะหน้าอีกครั้ง โอ้โห ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้จะตีแรงเท่าไหร่ก็ แบบไม่มีเวลาเลยนะ แล้วก็ต่อยไปอีกหน้านึง โอ้โห เตะอีก โอ้โห ยังไม่ทันเลยนะครับ เตะก็มึงเกลี้ยงไปเลย ในเวลานี้ เป็นวันสุดท้ายที่ต้องจัดการแล้ว เรื่องนี้ไม่รู้จะทำกูยังไงวะ <laughs> เออ หลังจากว่า คือเรื่องจริงเนี่ยมันไม่ได้ทำเป็นหนังสปอยเท่าไหร่ กูแค่มาจัดการ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ต้องจัดการไอ้ตัวใหญ่แล้ว เพราะว่าชอบทำคนอื่นเดือดร้อน ตอนนี้คนนี้ก็ต่อยเกลี้ยงเลยครับ เตะหน้าไปหนึ่งที เตะคอไปนะครับ จนมึงเนี่ยมึงจะหงายแล้วนะมึง แต่ว่ามึงยังไม่ตาย แล้วก็ต้องเตะไปอีกที แต่ว่ามันไม่ตายใช่ป่ะ เออ มึงจะตายไม่ตายวะ เออ นี่ครับ สังเกตดูดีๆนะ เขาเตะท้องเข้าไปนะ เออ จน จนเนี่ยมึงจะตายแล้วนะ แต่มึงไม่ตายอีกครั้ง กูต้องเอาคืน วันนี้มึงเป็นวันของมึงแล้ว เขาเนี่ยจะเตะกระชากเท่าไหร่ มึงจะตายสักทีดู เนี่ย มึงก็เตะท้องเข้าไปอ่ะ ดูดู เนี่ย เตะเข้าไปเนี่ย มันจะมันจะตายง่ายเหลือเกิน ดู ถ้ามึงไม่อยากตายเนี่ย มึงตีเขาไม่ทันนะไอ้ตัวใหญ่นี่ <laughs> เออ มึงจะตายแล้วนะ เออ ตอนนี้เหมือนจะไม่ทันแล้ว เพราะว่า มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น เหตุการณ์วันในวันนั้นนั้นที่ผมบอกว่า จำที่เขา จำที่เขาเคยเห็นพ่อคนนั้นนะแต่ว่า ไอคนนี้มึงตายง่ายๆเหลือเกิน หนังเรื่องนี้นะฮะแต่ว่ามันมีอีกคนนึงมาต่อยหลังเขาโอ้โห หนังไม่จบอีกแล้วกูกูต้องมาสปอยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องสปอยแล้ว
เออโอเคครับก็ คลิปนี้จะเป็นยังไงคลิปต่อไปเนี่ยผมบอกว่า
คอควยอยู่ในเล้า
เป็นการกระชากการจัดการนะครับคือจะเอาจริงแล้วนะ มึงยังไม่หมดอีกแล้ว เขาจะมาจัดการอีกครั้งนะ เออแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้แต่ว่า มึงไม่ทันแล้วสิมึงมาจับเขา คือเรื่องจริงแล้วเนี่ย มันคือมึงจะตีเขาอย่างเดียวไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วย หนังเรื่องนี้จะต่อเลยนะครับ หนังเรื่องนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ